สวัสดีจ้า วันนี้เรามาแกะกุ้งกันนะจ๊ะสำหรับกุ้งวันนี้แสบใช้เป็นกุ้งแช่แข็งนะจ๊ะอื่นนำกุ้งออกจากห้องแข็งมาละลายน้ำเลยจ้า
จ๊ะ ก่อน
ใช้น้ำเย็นละลายนะจ๊ะ หรือว่าใครจะออกค้างคืนไว้เลยจ้าสำหรับกุ้งที่แสบใช้จะเป็นเบอร์ สิบหก ยี่สิบ นะจ๊ะ ตัวใหญ่ผัดอาหารออกมาแล้วน่าทานมากๆเลยจ้าสำหรับกุ้งนะจ๊ะแสบก็จะทำวันต่อวันเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ทำค้างคืนไว้นะจ๊ะ ข้อสำคัญอย่าใช้น้ำร้อนนะจ๊ะ เพราะว่าใช้น้ำร้อนแล้วกุ้งของเราจะดูตัวไม่สวยนะจ๊ะ มันจะออกเป็นสีส้มนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เปิดน้ำแช่ไว้เลยจ้า นี่ดูกุ้งของแสบตัวใหญ่ๆเลยจ้า และนี่นะคะก็เป็นวิธีการทำงานนะจ๊ะของแม่ครัวในต่างแดนที่แสบทำนะจ๊ะนำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมนะจ๊ะ เพราะว่ากุ้งที่นี่ส่วนมากจะเป็นกุ้งแช่แข็งนะจ๊ะที่ใช้ในร้านอาหารนะจ๊ะ หลังจากที่กุ้งละลายแล้วเราก็เตรียมทำการแกะกันได้เลยจ้า นี่แสบก็จะแกะแบบนี้นะจ๊ะสำหรับกุ้งนี้ผ่าหลังมาแล้วนะจ๊ะแต่ว่าแสบจะต้องผ่าอีกรอบนะจ๊ะ วิธีการทำก็ง่ายๆตามนี้เลยนะจ๊ะ แสบจะแกะเปลือกออกหลังจากนั้นผ่าตามนี้เลยจ้า เพื่อเวลาออกอาหารตัวกุ้งจะมีความสวยงามนะจ๊ะสำหรับกุ้งมีหลายแบบนะจ๊ะ แบบเป็นถุงหรือว่าแบบเป็นกล่องนะจ๊ะทุกคนวันนี้แสบจะใช้เป็นแบบถุงนะจ๊ะ เพราะว่ากุ้งแต่ละรอบสั่งมาจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ บางทีของไม่มีเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะจ๊ะ แบบถุงแบบกล่อง แต่ไซส์และขนาดจะเท่ากันเลยจ้าสำหรับเมนูที่ใช้กุ้งนะจ๊ะ ที่ร้านก็จะออกมีหลายเมนูเลยนะจ๊ะ เช่น ผัดผักรวมใส่กุ้งนะจ๊ะ ตามด้วยชูชีกุ้งเลยจ้า หลังจากที่แกะเสร็จนะจ๊ะทำความสะอาดแสบก็จะล้างน้ำอีกสองรอบนะจ๊ะทุกคนเพื่อให้กุ้งของเราไม่มีความคาวนะจ๊ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเกลือก็ได้นะจ๊ะ ใส่ลงไปในน้ำตอนที่เราล้างนะจ๊ะ จะดับกลิ่นคาวได้เลยจ้า นี่แสบก็คนๆตามนี้เลยนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำงานนะจ๊ะที่แสบจะต้องทำเป็นประจำเลยนะจ๊ะชีวิตแม่ครัวในต่างแดนนะจ๊ะ หลังจากล้างเสร็จนะจ๊ะแสบก็จะใช้ตะแกรงกรองน้ำนะจ๊ะทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยจ้า และตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะจ๊ะวิธีการแกะกุ้งของแสบนะจ๊ะแสบขอขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะที่คอยเป็นกำลังใจให้แม่ครัวในต่างแดนนะจ๊ะ
นี่
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า